คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับ
ผมนายประสิทธิ์ปัจจุบันเป็นนายสถานีบ้านปากพลีครับ
ครับผม
ประเภทกันดารประเภทที่สองครับ
อืมครับ
แล้วก็ได้พัฒนามาก็ตลอด ตั้งผมมาอยู่เนี่ยพัฒนาทุกวันมือไม้แตกหมดยิ่งกว่าชาวนายผมทำ แล้วก็ช่วงว่างก็ ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรก็เศรษฐกิจพอเพียง ทุกสิ่งทุกอย่างครบหมดข่าตะไคร้อะไรเนี่ยคือมันอยู่ไกลไกลตลาดมันอยู่กลางทุ่งแท้ๆเลย ผมมีไอเดียว่าให้ประหยัด เพื่อเราอยู่ได้ด้วยแล้วไม่ต้องเบียดเบียนรถไฟมาก คือหนึ่งขวดเบียร์เนี่ย ผู้โดยสารดื่มทิ้งไว้ตามข้างทางผมก็เก็บมา เก็บมามีไอเดียทำเป็นตัวหนังสือ อย่างยินดีต้อนรับอย่างเงี้ย ผมก็หาเก็บเก็บมาทั้งหมดก็ไม่ได้ลงทุนก็ลงทุนแต่สีแต้มหน่อยเดียว
สองครับใหม่ฮะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมชื่อวิระยิ่งยงอดีต บำนาญข้าราชการรถไฟนะฮะ เคยตอนนี้ปลดเกษียณมาเวลาประมาณเกือบห้าปีแล้วฮะ ครั้งสุดท้าย เป็นหัวหน้ากองจัดการเดินรถเขตห้าหาดใหญ่เคยเป็นหัวหน้ากองจัดการเดินรถเขตสี่ในในหลายตำแหน่งแต่ตำแหน่งหนึ่งคือเป็นสารวัตรเดินรถแขวงฉะเชิงเทรา เคยร่วมทำงานกับนายประสิทธิ์ซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์ซึ่งผมเคยเป็นอาจารย์อยู่สอนโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟนะเคยได้สอนเขาแล้วได้มาทำงานร่วมกันก็เลยมาได้ พัฒนาหลังจากปลดเกษียณไปแล้วในช่วงที่ทำอยู่นั้นก็ได้มาร่วมช่วยกันพัฒนาสถานีนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ ก็ด้วยความภูมิใจ หลังจากผมย้ายไปที่ตำแหน่งต่างๆคุณประสิทธิ์นี่ก็ได้พัฒนาสถานีมาเรื่อยๆได้ความดีความชอบ จนเป็นทราบว่าได้โล่ได้ที่หนึ่งของการรถไฟหลายครั้งนะ เป็นความภูมิใจของผมเป็นอย่างยิ่งและความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ยังติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาผมปลดเกษียณไปหลายปีแล้วเขายังให้ความเคารพนับถืออยู่พูดถึงตลอดก็ ครั้งนี้ในจังหวะพอดีว่าผมได้มาพักผ่อนที่นี่มาเยี่ยมสถานีนี้ก็ได้เห็นเขาพัฒนาสถานีขึ้นก็เป็นความภูมิใจครับนะฮะ
ที่อยากให้พัฒนาปรับปรุงอะไรบ้างฮะ
ครับคือบุคลากรของการรถไฟนะฮะที่อยากจะฝากถึงอยากให้ตัวอย่างของนายสถานีนี้เพราะเป็นนายสถานีที่มีความรักองค์กรเสียสละนะฮะส่วนตัวมีความผูกพันนะฮะสิ่งจะเห็นว่านายประสิทธิ์ซึ่งเป็นนายสถานีปากพลีเนี่ยรีไซเคิลของต่างๆเอามาใช้งบประมาณของการรถไฟมากน่าจะเป็นตัวอย่างของสถานีต่างๆนะ
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา